สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการถามได้จัญนะครับ เรื่องราวของผู้กำกับโจ้ยังเป็นปริศนาที่เรียกว่า เออซับซ้อนน้อยกว่าคดีแตงโมสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คนสงสัยกันว่าเกิดจากอะไรกันขึ้น และวันนี้เรามีผู้เชี่ยวชาญนะครับ ที่เป็นรองศาสตราจารย์พันตำรวจโทดรกฤษณพงษ์ภูตระกูลนะครับ รองอธิการบดีและประธานกรรมการคณะอาชญาวิทยามหาวิทยาลัยรังสิตนะครับ ขอต้อนรับอาจารย์โต้งนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อาจารย์ครับถามแบบว่าถ้าเกิดชันสูตรครั้งที่สองเนี่ยปรากฏว่าไม่มีอะไรใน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 ไม่มีอะไรผิดปกติคือไม่ถูกวางยาไม่มีอะไรเนี่ยแสดงว่าคดีนี้ก็คือจบปิดบริบูรณ์ไม่สามารถทำอะไรอย่างอื่นได้คือไปตามนั้นก็คือเป็นการฆ่าตัวเองจบชีวิตตัวเองใช่ไหมครับ
คือคดีของผู้กำกับโจ้มีความแตกต่างจากคดีอื่นตรงนี้ครับ เนื่องจากถ้าเราเชื่อว่าฆ่าตัวตายแล้วนะครับหลักฐานยืนยันว่าอย่างนั้นเนี่ย ก่อนจะเกิดเหตุเนี่ยเขามีเรื่องร้องเรียน มาก่อน ร้องเรียนอะไรครับเขาร้องเรียนผ่านญาติคือคุณแม่ และคนรักรวมทั้งมีการมอบอำนาจให้ทนายความไปแจ้งความ
ครับ
ดำเนินคดี กับผู้คุม ที่อ้างเขาอ้างว่ามีการทำร้ายร่างกายเขาแล้วเขาก็มีผลการตรวจร่างกายของแพทย์จากโรงพยาบาลของราชทัณฑ์เอง ซึ่งตรงนี้ มีความแตกต่างตรงที่ จากคดีการฆ่าฆ่าตัวตายทั่วๆไปถูกไหมครับนั่นหมายความว่าตรงนี้หลังจากที่มีการร้องเรียนแล้วแล้วคุณแม่เองก็พยายามยื่นจดหมายร้องขอความเป็นธรรมอยู่หลายหน่วยงาน นะครับเช่นกรมราชทัณฑ์ด้วยนะครับเท่าที่ทราบนะครับ ใครก็ตามเนี่ย เราได้มีการดำเนินการอย่างไรจากนั้นบ้างโดยเฉพาะประเด็นที่ ทำมีการทำให้เขาบีบคั้นจิตใจ จนนำไปสู่การที่เขาต้องฆ่าตัวตายหรือไม่ ผมว่าประเด็นนี้ทิ้งไม่ได้นะครับต้องแยกกันเป็นสองส่วนส่วนแรกการเสียชีวิตของผู้กำกับโจ้อันนี้ก็ว่าไป กับส่วนที่สองคือ จุดที่จะนำให้เขาเนี่ยไปสู่การเสียชีวิตด้วยการฆ่าตัวตายคืออะไร เช่นแรงกดดัน แรงบีบคั้นจากที่ติดตามข่าวเช่นกันมีการพูดว่า ผู้กำกับโจ้ถูกยึดแว่นตาดำ ถูกยึดพัดลม นะครับมีการพยายาม ถูกแยกขังแล้วถูกไปขังเดี่ยว แยกขังตามลำพังนะครับซึ่งทางญาติเองให้ข้อมูลว่า เขาไม่ประสงค์เขาไม่เต็มใจแต่ขณะที่แจ้งว่าไม่ใช่ผู้กำกับโจ้เนี่ยประสงค์ที่จะต้องการอยู่ตามลำพังเพราะฉะนั้นตรงนี้แน่นอนทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องมีหลักฐานนะครับเช่น จดหมายที่เขียนด้วยลายมือของผู้กำกับโจ้น่ะมีหรือไม่ และคนที่มีอำนาจอนุมัติอนุญาตเนี่ยคือใครอนุมัติช่วงไหน วันเวลาใดตัวนี้หลักฐานทั้งหมดจะต้องหาความเชื่อมโยงครับ
อาจารย์ถ้าเกิดสมมติว่าผลสรุปออกมาว่าเป็นการเออจงใจทำร้ายตัวเองนะฮะแต่ว่ามูลเหตุมาจากการที่เขาถูกถูกปั่นนะฮะถูกบีบคั้นต่างๆนานาตรงนี้เอาผิดกับคนที่เป็นแรงจูงใจทำให้เขาจบชีวิตตัวเองได้ไหมฮะพวกที่ปั่นพวกนักโทษพวกผู้คุมที่แบบไปบีบคั้นไปปั่นประสาทเขาตลอดเวลาฮะ
อันนี้ขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานเลยครับว่าพนักงานสอบสวนเนี่ยจะต้องรวบรวมพยานหลักฐาน ที่เกี่ยวข้องเพื่อหาความเชื่อมโยงยกตัวอย่างเช่น ถ้ามีการยึดเซิร์ฟเวอร์จากกล้องวงจรปิดในเรือนจำทุกจุดนะครับในช่วงเท่าที่เวลาก่อนจะเกิดเหตุเนี่ย ย้อนกลับมาดูเราพบว่าผู้กำกับโจ้เนี่ยเกิดทำกิจกรรมอยู่ในพื้นที่ส่วนกลางเขายืนยันของเขาอยู่ดีๆแล้วมี ผู้ต้องขัง หรือนักโทษคนอื่นเนี่ยก็เดินมากระแทกด้านหลังเขาอย่างเงี้ยหรือเขายืนยืนอยู่ในวันหนึ่งก็มี นักโทษหรือผู้คุมก็ตามอยู่ดีก็เดินแกล้งมาชนเข้าซ้ายขวาอะไรอย่างเงี้ยนะครับสิ่งเหล่านี้ก็อาจจะเป็นหลักฐานหาความเชื่อมโยงได้และขณะเดียวกันอย่างที่เรียนไปว่า เคสกรณีที่เกิดขึ้นเนี่ย อาจจะมินเมเข้าข่ายกฎหมายพรบป้องกันการ ป้องกันและปราบปรามการ ซ้อมทรมาน ซึ่งตามกฎหมายเนี่ยเขาบอกว่า ผู้ที่ถูกคุมขัง อยู่ในความดูแลของรัฐเนี่ยนะครับของเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ย ถ้ามีการถูกกระทำด้วยการทรมานไม่ว่าจะเป็นร่างกายหรือจิตใจก็ตามเนี่ย ผู้กระทำเนี่ยต้องรับโทษ ตามกฎหมาย ซึ่งตรงนี้ในกฎหมายฉบับนี้ยังพูดไปเกี่ยวข้องถึง ผู้บังคับบัญชาด้วย นะครับนั่นหมายความว่าถ้ารู้แล้วไม่รีบระงับยับยั้งหรือหยุดเนี่ยก็จะมีอาจจะมีส่วนรับโทษทางอาญาเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นการรวบรวมพยานหลักฐานของพนักงานสอบสวนในคดีนี้ที่จะหาความเชื่อมโยงตรงนี้ก็ต้องมีก็ต้องชัดเจนนะครับ
แต่กรณีการทำผิดโดยการที่ไปบีบคั้นจิตใจอาจารย์มันแบบ มันมันความผิดมันอาจจะน้อยกว่าการกระทำความผิดโดยที่แบบใช้มีดหรือใช้อาวุธอะไรพวกนี้ใช่ไหมเพราะอย่างนี้มันเห็นได้ชัดนะฮะแต่การบีบคั้นจิตใจมันแบบด้วยคำพูดหรืออะไรอย่างเงี้ยมันดูเหมือนว่าโทษที่ได้รับมันอาจจะน้อยกว่าหรือเปล่าครับอาจารย์
คือแน่นอนครับโทษเนี่ยก็มีความแตกต่างกันกับการเจตนาฆ่าฆ่าคนตายโดยเจตนาโดยใช้มีดแทงปืนยิงอะไรเงี้ยนะครับแต่มีโทษจำคุกแน่นอนแต่ประการสำคัญคือ พยานหลักฐานที่จะหาความเชื่อมโยง ในคดีนี้ ว่าตรง คนที่มีอำนาจเนี่ย ในระหว่างนั้นเนี่ย ต้องมีการเหมือนกับย่ำยีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์หรือมีการทรมาน บีบบังคับจิตใจเขา สภาพจิตใจเขาย่ำแย่จนกระทั่งเขาเนี่ยต้องไปฆ่าตัวตายประเด็นหลักอยู่ตรงนี้ครับถึงแม้โทษอาจจะไม่สูงเช่นถึงกับประหารชีวิต
อ๋อครับ
ต้องดูพฤติการด้วยนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็มีโทษจำคุกเช่นกันครับ
ครับ ครับ อาจารย์คำถามหนึ่งที่วันนี้เนี่ยเขาว่อนกันทั้งเน็ตเลย เรื่องเกี่ยวกับเลือดอะฮะ ที่บอกว่าเลือดมาจาก แอล จี บี ที หรือมาจากนักโทษผู้หญิงอะฮะ
ครับ
อาจารย์อธิบายตรงนี้ฟังหน่อยนะครับ
ครับ คือโดยปกติเนี่ย การคุมขังนักโทษในเรือนจำนะครับเขาจะแบ่งแยกอยู่แล้ว ว่าผู้หญิงกับผู้ชายอยู่คนละแดน เหตุผลก็ในเรื่องการดูแลเรื่องความปลอดภัยของผู้ชายก็ต้องนักโทษโทษนะผู้คุมผู้ชายช่วยกันดูแลเพราะถ้าเกิดมีนักด้วยอาจจะเกิดปัญหาอีกเขาจึงแยกเลยแยกแดนชัดเจนส่วนกรณีที่มีการพูดถึงเรื่อง
ครับ
เลือดที่พบอาจจะเป็นเลือดประจำเดือนหรือ แอล จี บี ที คิว ไหมอะไรเงี้ยนะครับอาจจะต้องย้อนกลับไปดูว่าไม่แน่ใจว่ามีการ สื่อสารข้อมูลที่คลาดเคลื่อนผิดพลาดหรือไม่นะครับเพราะว่าอย่างที่เรียนไปปกติเขาจะต้องแยกแดนในการคุมขังครับ
อ๋อครับ คำถามสุดท้ายอาจารย์คิดว่าเรื่องนี้เนี่ยมันจะจบยังไงดีอะฮะ
อย่างที่เรียนตั้งช่วงแรกนะครับคือหนึ่ง พิสูจน์หาสาเหตุการเสียชีวิต ให้แน่ชัดว่าตกลงผู้กำกับโจ้เสียชีวิตจากการฆ่าตัวตายหรือฆาตกรรม สองส่วนที่สองคือถ้าหลักฐานแน่ชัดว่าเขาฆ่าตัวตาย อะไรที่เป็นมูลเหตุสาเหตุแรงจูงใจทำให้เขาเนี่ยฆ่าตัวตาย เพราะจะเกี่ยวข้องกับข้อร้องเรียนต่างๆของ ผู้กำกับโจ้ที่ร้องผ่านคุณแม่ร้องผ่านทนายความก่อนหน้านี้แล้วด้วยหรือไม่ตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับ
ครับ วันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์โต้งนะครับที่มาให้เคลียร์เรื่องนี้ ไม่ว่า คดีนี้จะจบด้วยการฆาตกรรมหรือว่าจบที่ตัวเองเนี่ยมันจะต้องมีคนผิดใช่ไหมครับอาจารย์
แน่นอนคือต้องมีคนรับผิดชอบใช้คำนี้แล้วกันนะครับส่วนจะรับผิดชอบวินัยหรืออาญาเนี่ย
โอเค
ต้องมาดูเป็นหลักฐานและข้อเท็จจริงครับ
ขอบคุณอาจารย์โต้งวันนี้นะครับขอบคุณนะครับเรื่องนี้ผมอยากสรุปอย่างนี้นะครับว่าเวลาเข้าไปอยู่ในคุกเนี่ยมันเป็นเรื่องที่น่ากลัวถ้าเกิดคุณเนี่ยเป็นผู้บริสุทธิ์เนี่ยเป็นคนขาวอะเข้าไปเนี่ยคุณก็อาจจะเจอนักโทษที่เขาเป็นเทาอะฮะเขาก็จะสีเทามันก็จะมารังแกคนสีขาวใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นสีขาวก็จะหายไปเจอเทามันกลืนนะฮะแต่ถ้าเราเป็นนักโทษสีเทาอะฮะ อันนี้ยิ่งน่ากลัวเพราะเราจะเจอนักโทษที่ เป็นเทาเข้มหรือผู้คุมที่เป็นเทาเข้มหรือเจอนักโทษที่เป็นสีดำเพราะฉะนั้นนักโทษสีเทาอย่างเราไปเจอเทาเข้มหรือเจอดำ สีเทาก็จะถูกกลืนหายไปนะครับเพราะว่าในนั้นมันมีทั้งเทาเทาอ่อนเทาเข้มและสีดำนะครับทางที่ดีอย่าไปเฉียดใกล้ในเรือนจำดีกว่านะครับทำตัวเป็นคนดีเพราะฉะนั้น คนดีเป็นคนที่มีความสุขที่สุดและไม่ทำให้ครอบครัวเดือดร้อนนะครับวันนี้ไปก่อนนะครับกับรายการถามได้จัญสวัสดีครับ